แบรนด์ใหญ่อย่าง Chery นะครับที่มีแบรนด์ OMODA และก็ JAECOO ร่วมอยู่ด้วยเนี่ยเตรียมบุกตลาดประเทศไทยครับเปิดตัวทีเดียวสี่รุ่นเลย
ครับ ครับ
ไปดูกันครับชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้สามช่องครับช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับมีข่าว ไอ ที ให้คุณดูทุกวันวันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีตและวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆมีพี่หลามกับพี่เอแล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับมาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆให้คุณได้ติดตามกันแล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลยเรื่องเล่าอวกาศเนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้แล้วได้ดูทุกวันด้วยติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับนี่ครับทาง Chery ก็จัดงานแถลงข่าวครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับประกาศจะมี
ครับ
dealer ทั่วประเทศสามสิบสาขาในช่วงแรกนะครับแล้วก็จะเปิดตัวรถถึงสี่รุ่นด้วยกัน
เร็วๆนี้ในในแบรนด์ของ Chery ต้องใช้คำนี้พี่
อ่าใช่
เพราะว่าจริง ๆ อันเนี้ยอันเนี้ยเขาเป็นการแถลงข่าวรวมเพราะว่า
รวมทุกยี่ห้อ
เพราะว่าใน Chery ต้องใช้คำนี้ครับว่าเราถ้าบอกก่อนว่าในกลุ่มนี้ก่อนหน้านี้เขาเปิดตัวใน OMODA JAECOO เนี่ยเป็นหนึ่งในในแบรนด์ย่อย
ครับ
sub-brand จากแบรนด์ใหญ่กรุ๊ปใหญ่ก็คือ
ครับ
Chery
ใช่
ซึ่งเขากำลังบอกว่าหลังจาก OMODA JAECOO เปิดอ่า JAECOO เจ ซิก
อืม
และ OMODA
อืม
อ่าที่ที่ที่ทำให้แบบคนในเมืองไทยอ่ะ
ครับ
ชื่นชอบกับรถลุยในสายเรียกสายสปอร์ต
นี่ นี่
แล้วก็สายอ่าสายสายสไตล์ผู้ดีอังกฤษเขาใช้คำนี้นะจะทรงแบบทรงเหลี่ยมๆทรงกล่องแต่ว่าดูหรูหราสไตล์ผู้ดีอังกฤษกับ
อืม ครับ ครับ
OMODA JAECOO ไปแล้วเนี่ย
นี่
คราวนี้เนี่ย Chery ก็จะมาในแบรนด์ใหญ่เองด้วย
นี
ซึ่งใน่แบรนด์ใหญ่เองก็มีรถหลายๆรุ่นที่จะมาสนใจแต่จริงๆผมปักใจสนใจมากสุดอยู่คันหนึ่ง
ตัวเด่นสุด
ตัวเด่นคันเพราะว่าพี่หลามเองก็ไปดูมาแล้วเพราะพี่หลามมาบอกเลยว่าจะซื้ออย่างเงี้ยนะเอาที่มันเป็นขนปุยปุย
ใช่ ช่างไห่ออโต้นะครับผมก็พี่เอพาไปดูแล้วนะครับในงานในบูธเนี่ยเขาเรียกว่า
ครับ
iCar
อ่าฮะ
วี ยี่สิบสามแต่ตัวนี้จะมาเป็น
ครับ
Chery วี ยี่สิบสาม ในบ้านเรามันเป็นรถทรงคล้ายๆกันกับ
ครับ
JAECOO เจ ซิก
คล้ายกันแต่แต่แต่ทรงลุยเล็กกว่าแล้วทรงจะออกลุยกว่า
แต่อันนี้เล็กกว่า นะ อ่า
คือคือต้องบอก character เขาจะเขาบอกว่าเมื่อวานก่อนผมไปงานแถลงข่าวนะคือตัวแบรนด์ของ
ทรงรถลุย
JAECOO เนี่ยเขาบอกว่าทำให้ต้องการให้เป็นเป็นแบบ luxury แบบสไตล์ผู้ดีอังกฤษ
ใช่
แยกไปเลยนั่นคือ
โอ้แล้ว
concept เขา concept เขา
แล้วมาขายบ้านเราตอนช่วงหน้าฝนนี่เหมาะมากนะ
ครับ
โอ้โหเอาไปลุยน้ำท่วมในกรุงเทพ
อ่า
ดีมากเลย
เจ้าเจ้า วี ยี่สิบสามนี่มาอีกแนวหนึ่งเจ้า วีสามเป็นแนวแบบแนวสปอร์ตลุยสายสปอร์ตสายแบบทรงแบบบึกบึน
ฮะ นี่ ครับ
แล้วก็ดูมีสไตล์คลาสสิกนะเป็นเป็นถ้าบอกผมมองง่ายเหมือน
ฮะ
American style อะถ้าเรามองทรงรถของเจ้า
ใช่
วี ยี่สิบสาม เนี่ย
ทีนี้ถ้าเปรียบเทียบนะ Chery วี
ครับ
ยี่สิบสาม หรือเจ้า iCar ตัวนี้นะถ้าที่เปรียบเทียบกับ
ครับ
JAECOO เจ ซิก เนี่ยนะ
ครับ
จะมีแค่ฐานล้อที่สั้นกว่า
ครับ
แร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบสี่มิลลิเมตร
ครับ
นะฮะ แต่ที่เหลือมิติอื่นๆใหญ่กว่าหมดเลยครับ
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นความกว้างอะไรเงี้ยนะฮะความสูงสูงกว่า
ครับ
นะครับซึ่งเออทรงมันก็ขนาดพอๆกันกับ JAECOO แหละใหญ่กว่านิดนึงด้วยซ้ำไป
อืมอืมครับ
นะฮะแล้วก็เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะหนึ่งร้อยสามสิบหกแรงม้า
มีขึ้นอยู่ว่ารุ่นไหนพี่
แรงบิด
ขึ้นอยู่อ่าร้อยสามสิบหกเนี่ยคือจะเป็นตัว
มีหลายรุ่นอ่า
Standard อ่า Rear Wheel Drive คือมอเตอร์เดี่ยวขับหลัง
ครับ ครับ
มอเตอร์เดี่ยวขับหลังจะมี สอง รุ่น คือ Standard กับ Long Range
อ่า
ตัวที่ Standard ก็คือที่พี่หลามบอกครับ ร้อยสามสิบหก แรงม้า แรงบิด ร้อยแปดสิบ นิวตัน
ใช่
มาพร้อมแบต แอล เอฟ พี
อืม
ความจุ ห้าสิบเก้าจุดเก้า กิโลวัตต์อาว
ครับ
ขับเคลื่อนล้อหลังทำให้วิ่งระยะทางของ เอ็น อี ดี ซี ได้ถึง สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ก็อาจจะบางคนบอก
นี่
สามร้อยเจ็ดสิบ ไม่เยอะอะได้ได้น้อยนะ
แต่รถทรงนี้มันมันต้องแบบสูงๆหน่อย
แต่ ก็ต้องบอกนะ แต่ว่าเขายังมีอีกรุ่นหนึ่งเขาบอกในการเปิดตัวเขาบอกมันมีถ้าจะเปิดตัวในรุ่น
ครับ
Long Range เนี่ย
ครับ
ซึ่งเมืองไทยยังไม่รู้ว่าจะจำหน่ายตัวไหนนะ
ครับ
แต่ถ้า Long Range เนี่ยคุณจะได้แบตที่ใหญ่กว่า แรงแรงม้าแรงบิดเท่าเดิม แต่แบตกลายเป็น แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาว
อืม
ซึ่งทำให้วิ่งได้ถึง ห้าร้อยสิบห้า กิโลเมตรนะต่างกัน
นั่นไง
สามร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไปถึง ห้าร้อยสิบห้า เลย
นั่นไง
แต่ถ้าคนบอกว่า เอ้ย รถลุยฉันก็ต้องการรถขับเคลื่อน สี่ ล้อ
อ่า
เขายังมีรุ่นที่เป็น Dual Motor All Wheel Drive
ครับ
ซึ่งแรงม้าจะขยับและขยับเป็น
ครับ
สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า กับแรงบิด สองร้อยเก้าสิบสอง นิวตันเมตร
ครับ
มาพร้อมแบตชุดเดียวกับตัว Long Range นะครับแปดสิบเอ็ดจุดเจ็ด
ครับ
กิโลวัตต์อาว
อืม
ทำให้ระยะทางวิ่งในตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร
อืม
ทั้งหมดครับ วิ่งด้วยความเร็วสูงสุดเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับผม
ซึ่งจริงๆก็ไม่น้อยนะ เพราะว่าจริงๆ ร้อยสี่สิบ อาจจะมาดูไม่เยอะเท่าไหร่แต่อย่าลืมครับ
ครับ
มาตรฐานเมืองไทย ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน
โอเคแล้ว
ก็สูงแล้ว
ใช้ได้แล้วนะฮะ
นะครับ
ทำความเร็วได้แล้ว
ครับ
ซึ่งราคานะครับที่ท่านพี่เต้ยของเรานี่นะฮะได้ทำประมาณราคาไว้นะฮะเขาบอกว่าอาจจะอยู่ในช่วงราคา
ครับ ครับ
เจ็ดแสน บาทสำหรับตัวเริ่มต้น
อืมอืม อืม
นะน่าจะเจ็ดแสนปลาย
ครับ
นะฮะซึ่งมันก็จะราคาต่ำกว่า JAECOO หก นะฮะ
ครับ
ตัวนั้นนิดหน่อยนะครับอ่ะต่อมาครับมีอีกสามรุ่นด้วยกัน
ครับ ครับ
มี Tiggo แปด Tiggo เจ็ด ซึ่งเป็น
ครับ
Plug-in Hybrid ทั้งคู่เลย
ครับ
อ่าสองตัวนี้ก็จะเป็นคู่แข่งแบบระดับ C segment
ครับ
ใช่ไหมฮะระดับเดียวกับ ซี อาร์ วี เนาะตัวนี้นะอ่าก็ไล่กันไปนะครับ
ครับ ครับ
มีเจ็ดที่นั่งนะครับตัว Tiggo แปด จะยาวกว่า ซี อาร์ วี เล็กน้อยสั้นกว่า ซี เอ็กซ์ แปด Mazda นะครับแล้วก็จะเป็นเครื่องยนต์
ครับ
Plug-in Hybrid
ครับ
นะฮะมีสี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี
ครับ
มีเทอร์โบด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบสาม
ครับ
แรงม้าแรงบิด สองร้อยสิบห้า
ครับ
นะฮะบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าสองร้อยสี่ แรงม้าแล้วก็ใส่แบตเตอรี่ลงไป สิบแปดจุดสาม กิโลวัตต์
ครับ
นะครับก็จะวิ่งวิ่งเฉพาะไฟฟ้าล้วนเนี่ยนะฮะได้ประมาณ
ครับ
เก้าสิบห้า กิโลเมตร
อ้าวตามกฎหมายนะ
อ่า
กฎหมายใหม่ สูงกว่า แปดสิบ กิโลเมตรต่อกิโลเมตรแล้วต่อหนึ่งชาร์จ
ใช่ใช่ใช่ประมาณนี้เลยนะฮะถือว่าผ่านมาตรฐานเลย
ครับ
นะครับก็จะมีสองทรงให้เลือกใช่ไหมฮะ
ครับ
Tiggo เจ็ด กับ Tiggo แปด ก็จะเป็นขนาดที่แตกต่างกันนะฮะเจ้าตัว
ครับ
Tiggo เจ็ด เนี่ยไฟท้ายเนี่ยเหมือน Dolphin มากเลย ไฟท้ายนี่เป็นรุ่นถักทอ
มัน
เป็นรุ่นถักทอ
มัน มันมันเป็นอะไรสไตล์มาตรฐานอ่าของรถไฟรถรุ่นใหม่ๆ
นะฮะ อ่า นะฮะ ทรงเดียวกันเลยนะฮะส่วน
อ่าฮะ
Tigger แปด ก็ ทรงเดียวกันนะ แต่ว่าอาจจะมีขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ
ครับ
นะฮะ
แต่แต่อันนี้นี่คือในแบรนด์ Chery
ครับ
แต่จริงๆในงานนี้อย่างที่บอกครับเพราะเป็นการพูดถึงภาพรวมของธุรกิจ
เป็นไง
ฉะนั้นแล้วยังมีในแบรนด์ OMODA JAECOO
อ่า
OMODA JAECOO เป็นแบรนด์คู่แต่จริงๆแล้วมันจะแยกรถไปสอง segment เขาบอกว่า
ครับ
OMODA เนี่ยจะเป็นทรงรถที่เป็นรถแบบสไตล์ที่แบบเน้นดีไซน์
อืม
เน้นดีไซน์เน้นความสปอร์ตในขณะที่
ฮะ
JAECOO เองจะเป็นสไตล์ที่บอกแบบบอกผมบอกมาแล้วว่าเป็นสไตล์อ่าผู้ดีอังกฤษ
ใช่ ครับ
เรียบหรูดูดี ซึ่งอันนี้มาดูที่แบรนด์ของ JAECOO กันก่อนครับ
ครับ
JAECOO เนี่ยยังขายตัวเดิมอยู่คือ JAECOO หก
ฮะ
อี วี แต่ความโดดเด่นคือรอบที่แล้วก่อนอันนี้เขามีการลดราคารุ่นมอเตอร์เดียว
ครับ
ครั้งนี้ครับลดราคารุ่นท็อป
นี
ปรั่บราคาใหม่ set up ราคาใหม่รุ่นท็อป
สองรุ่นบนครับนะฮะ
ครับ
ลดราคาไปรุ่นท็อปสุดเนี่ยลดแสนห้า
ครับ ครับ
กับรุ่นกลางลดหนึ่งแสน
ครับ
นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ราคาเนี่ยนะฮะ ตัวเริ่มต้นเท่าเดิมนะแปดแสนเก้า
ครับ ครับ
ตัวที่เป็น long range
รุ่นกลาง long range ครับ
ขับสอง ก็จะเป็น เก้าแสนเก้า
อ่า
แล้วก็รุ่น long range ขับสี่ก็จะเป็น
ครับ
หนึ่งล้านเก้าหมื่น
นี่หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันเนี่ยหมายความว่าเขาลดลงไปเนี่ยจากเดิมที่อยู่หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน
ครับ
ลดไปเยอะนะ
ลดเยอะนะ ลดแสนห้า
ลดไปแสนห้าเหลือแค่ล้านนิดๆเองอ่ะอ่านี่นี่คือในใน
ใช่ นะครับ
JAECOO หก อี วี แล้วก็ยังไม่หมดครับ
ครับผม โอมาดะซี
ไฮไลท์
ห้า ครับ
ไฮไลท์คือรุ่นนี้
ลดราคาด้วย
ไฮไลท์คือรุ่นนี้รุ่นนี้นะครับ OMODA ซี ห้า อี วี เนี่ยก่อนหน้านี้ผมจำได้ว่าผมเคยอ่านข่าวเขามีลดราคาอยู่ครั้งหนึ่ง
นี่ ครับ
แต่เฉพาะสีดำ
ครับ
สีดำเท่านั้นในช่วงที่โปรโมชั่นเท่านั้นแต่ครั้งนี้ปรับราคาใหม่ครับ
ครับ เหลือ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับตัวเริ่มต้น
ครับ ครับ
Dynamic
ครับ
แล้วตัว Max นี่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้ย
ต่ำกว่าเจ็ดแสนแล้วอ่ะ
ถูกมากเลย
อ่าแต่แต่คราวนี้สีอะไรก็ได้นะฮะต้องมองงั้น
ราคาดีมาก ได้ทุกสีแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้โห
ครับ
ราคาดีมากเลย นะฮะน่าสนใจ
ก็ต้องบอกว่านี่คือนี่คือแผนการตลาดจริงๆหลังจากนี้เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวก็จะมีรถตามมาอีกหลายๆรุ่น
ครับ
ในในในกลุ่มของ Chery
นี่
ก็ฉะนั้นแล้วเองเนี่ยก็เป็นการยืนยันความ มั่นใจกับผู้บริโภคว่า
ฮะ
Chery เข้ามาทำตลาดในบ้านเราเนี่ย ในครั้งนี้นี่
นี่ B B segment เอส ยู วี นี่ก็ตอนนี้
ดูเดือด
ลงไปเหลือ หกแสนสี่ แล้วนะ
ครับ ดูเดือดอะดูเดือด
นะฮะ โอ้ สนุกสนานครับ
ครับ
นะฮะ ดีมากเลย อ่ะ ใครสนใจก็ไปดูได้นะครับทั้งสามยี่ห้อนี้ครับ
ครับ ครับ